เฮ้ย
นะ
ลิ้นเปรี้ยมาแล้วมั้งเนี่ย
ไม่มีใครจะห้าม สุดเสียงแล้วอ่ะไม่มีใครห้ามเลยไง
ลิ้นบูดไปแล้วเนี่ย
มึงดูไอ้ตัว
มีโบลิ้นพี่อ่ะใช้ได้ทั้งชีวิตพี่บอกให้เป็ด
มึงดูไอ้เบอร์สามมันโดดมึงดูไอ้เบอร์สามโดดดิ
ใช่อะ
โอ้โหแม่ง
ไอเบอร์สามเล่นมันเนี่ย
เอาง่ายๆอ่านแค่สามตาแล้วอะมาต้นเกมสามตาแล้ว
ไม่ใช่เมื่อกี้ทำไอ้นี่อยู่พี่บอย
โอ้
ทำ stream เมื่อกี้พี่บอย
เอ้าไม่มีคนลงโอ้
กระจายได้กระจายได้
เอ้ยอยากโดนแล้วสามตี้ว่ะไอ้เหี้ย
อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเกมนี้แชมป์มาหน่อยดิได้ quest มาเนี่ยเฮ้ย
ไม่เอาไม่เอาไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพี่กินไม่แบ่งไม่เป็นไร
ไม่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  ไม่ได้อะไรได้อะไร ได้อะไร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 
พี่กินไม่แบ่งพี่กินไม่แบ่ง
มาให้
เฮ้ยเอ้ยอันนี้อันอันนี้ได้เอ่อพันห้าร้อยดวงพันห้าร้อยดวง
ไม่มึงอย่าบอกว่าเขาไม่แบ่งแต่ตอนเขากดข้าวให้มึงอะเขาก็กดฟรีเขาได้ก็เหมือนเราได้แล้วก็มึงก็กินเยอะๆดิแล้วก็ไม่ต้องจ่ายตังค์
ทุกวันนี้สั่งเคลียร์สองกล่องเลยพี่
เออ ทำทำทำตัวให้เหมือนกูไว้
ทำตัวให้เหมือนกูไหม
<laughs>
เออแต่ตอนในเป็ดวันนี้เมื่อวันนั้นไปเซเว่นแม่เอ้ยไปโลตัสกูเลี้ยงเองแม่วันนี้น่าหยิบไปเยอะ มันเลี้ยงทีเดียวไงประเด็นอะอยู่กันเป็นเดือนไหนเฮีย
เขาเรียกว่านานๆทีนะ
มา
เอออยู่ทีเดียวโอดหยิบมาแค่สองร้อย
นานๆที
เฮ
ของแม่งครึ่งหนึ่งแล้วไอ้เฮีย
้ย ไม่กูกูเอามาพันหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปอีกไปซื้อนมเดี๋ยวกูเลี้ยงเองเออเป็นไง
เอาดีเอาดี
ใครกินอะไรเปล่าใครกินอะไรเปล่า
เออ เฮ้ยมึงก็อย่าพูดถึงคนอื่นมี
ไม่ใครกินอะไรก็ไปซื้อเอง
อ๋อ อ๋อ
เอ้ยเฮียไปซื้อเองนะ
กินขากินขา
และและไอวีอย่างชินเลยปกติมาเลี้ยงผมไงไปเออสแกนนะครับ <laughs> นี่
นี่
ปกติสแกนจ่ายไงผมไม่เคยพกไง แม่งลืมแม่งลืมว่าผมจะเลี้ยง อย่างชอบเลย
แต่ได้เบอร์อะไรวะเบอร์เบอร์อะไรวะ
ไปเร็ว
เฮ้ยเบอร์ริวอยู่ในอยู่ในโกดังพี่
โอเคครับได้เบอร์
แต่ที่ผมมา
เร็ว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 
ผมมาก็มีนะ
เฮ้ยใคร ใครใครใครเอาหน้าปืนมาวะเฮ้ย
แบริวเหลือกระบอก
ฮะ
ใครเอาหน้าปืนเปล่า
เอา
ครับ
มีสองอันเลยมีทั้งคอมเพนทั้งแฟลตเลย
เอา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 คอมเพนอะ
โอเคเพื่อน
เอาแม็กดำด้วยเนี่ยแบริวต้องสองกระบอกปืนมันไม่แจ้งอะไรเลยเว้ยตึกแม่งไอ้เหี้ย
ไอ้ที่ยังสุดเลย
เอ้า ผมพูดแล้วเฮ้ยไม่ได้ปิดไมค์ด้วย
มึงไม่เปิดไม้มึงไม่เปิดไม้
ไม่ได้ปิดไมค์ด้วยเมื่อกี้
มึงไม่ได้เปิด
ไม่ได้ปิดแม็กดำเหลือแม็กดำเหลือในโกดัง
โอ้ อย่างสุดปื้ม
ในโกดังนะมาร์กไว้ด้วย ไอเป็ดไหนหน้าปืนเป็ดมาดิ
หาแนะนำอันนึงเหมือนกันครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยแล้วสรุปคือพรุ่งพรุ่งนี้ถ้าเกิดแล้วคือแพ้เหมือนเดิมมั้ยใครแพ้เลี้ยงข้าวเหรอ
อะไรอ่ะ
ได้ครับเหมือนเดิมครับ
ใครใครแพ้เลี้ยงข้าวเหรอ ถ้าใครแพ้เลี้ยงข้าวเดี๋ยวรู้เรื่องเลย
เรื่องเลยอ่ะ
ที่ไหนอะเบอร์ริวอะ
เตรียมมาเลยพันห้าเฮียบอกเลย
เบอร์อยู่โกดังไหนครับ
ไม่รู้แดกแดกจุวันนั้นกันจังก็ไม่รู้เหมือนกันไอ้เฮีย
เบอร์อยู่โกดังไหนครับ
ที่ผมขีดอะที่ผมขีดมีแน่ๆอันหนึ่ง
ตรงตรงตรงนี้ก็มีแน่ๆ mark เหลืองอะ
เฮ้ยคอมเพนเอาอีกป่าวะคอมเพนอะ
โอเค
mark เหลืองชั้นหนึ่ง
เอาก็ได้ครับเบอร์ดิวเอาก็ได้เอ้ยแม็กคอมเพนเอาก็ได้ครับ
โอเคพี่
ออกเลยได้ออกเลยได้ไปเลิกฟาร์ม
คือกูไม่มีไอ้นี่เลยว่ะจะเจอ เอ็ม โฟร์ มาวะเพื่อน
โห กูเจอจนกูลืมแล้วว่ะ
คือกูไม่มีเอ็มโฟร์นี่คือแบบ
ลองไปดูตึกฝั่งพี่กีนอะ ตึกฝั่งพี่กีนไอ้ตึกฝั่ง mark เหลืองอะเยอะเว้ย
กูโคตร ไร้ประโยชน์
ตึกฝั่ง mark เหลืองเป็นตึกที่กูมาเยอะ
เออ คือกูไม่มี เอ็ม โฟร์ นี่กูโคตรไร้ประโยชน์อย่าต้องเล่นในเคไอ้สัตว์ต้องใส่ ไปไอ้เหี้ยไม่เจอก็ไม่เจอไอ้สัตว์
นี่ไง
อ้าว
จริงป่ะครับพี่แชมป์ครบสี่หนึ่งพันบิตเฮ้ยอย่าตายกันนะเฮ้ย
ตายห่ามึงอะตายตลอดไม่ต้องพูด ตายอยู่คนเดียวตายแม่งอยู่นั่นแหละ
แชมป์ครบสี่แชมป์ครบสี่แชมป์ครบสี่
น่ะชั้นบนป่ะเพื่อน
นี่ไงโอ้โหเนี่ยปืนมาเก็บแล้วเนี่ย
อ่าโอเค ไม่มีคูณสามว่ะ
ต้องหาแล้วแหละ ดูด่านฟ้ายังอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย จะพร้อมทั้งทีไอ้สัตว์เรื่องมากใช่ไหม
นี่เป็ดเป็ด
อ้าวโห ฟูเลยไอ้เหี้ย พร้อมบวก
บอกไหนอะกลางวง
เอาไงนี่เราจะเล่นยังไงเราจะไปไหนหรือเราจะรอ
กลางวงไอ้เหี้ยอยู่คนละมุมไม่สัตว์
คนดูเมื่อกี้ quest ของน้องปื้มบอกว่าแชมป์ครบสี่สามสิบคิวไปเฮียต้องล่าด้วย
อ้าว ไอ้สามสิบคิวกูว่าไม่น่ามีนะ
อ่าไม่มีอ่ะพี่
เออไม่น่ามีอันนี้น่าจะเสริมมาเอง
แล้ว quest พี่ quest อะไรอ่ะ quest พี่อ่ะ
พี่ก็แค่แชมป์ครับ
เหมือนกันเหรอ เอางี้ดีกว่าถ้าเกิดพวกพี่หิวเงินก็เนี่ยอยู่คนละโกดังอ่ะแล้วก็ติ่มเลย
น้องมีตอนนี้คิวร้อยบิต
ไปติ๋มติ๋ม
โอ้แล้วสามตาที่ผ่านมาผมแม่ง
ที่นั่นแหละ
เฮ้ย
คิวอย่างแน่นผมบอกเลย
เนี่ย quest ไอบีคิวละร้อย bit เท่ากับว่า
ต้องไปลุย
เออถ้าเนี่ย
เฮียไป
เฮ้ย
ถ้ายิงสี่สิบตัวนี่ได้มาสี่สิบไม่ได้สับสี่พัน bit เลยนะ
ได้มาสี่พันเลย
เชี่ย
กูเล่นตึกฝั่งนี้ฮะ
นั่นไงบีชัดแล้ว ชัดแล้วไอบีไป
แชมป์แชมป์แชมป์เฮ้ย
ไอบีไปเดี๋ยวกูพาไปหาคิวไป
เฮ้ย
ไปดีกว่า
บีมึงฟังกูถ้าสองคนนั้นได้แชมป์เขาได้แต่ถ้าเกิดมึงได้คิวมึงได้
ไม่แชมป์ครบสี่
ไปเพื่อน กูอะ
ยังไม่ตาย
เพื่อมึงเสมอ พี่ไม่ตายมึงเชื่อใจพี่ดิ เอ็งไม่รู้แสดงว่าเวลาพี่เอาจริงกับพี่คมขนาดไหนไอ้น้อง กูอยากจะรู้ในแบบนี้มีใครเอากูกับเพื่อนกูลงเปล่าวะ
เอ็มโฟกูอย่างคมกูบอกให้อะไรไอ้เหี้ย
เออกูรู้อยู่แล้วเพื่อน
บ้านนี้อ่ะบ้านนี้บ้านนี้ บ้าน บ้านประจำเราเป็ด
ไปเด้โหบ้านบ้านแชมป์อะ
เออ ถ้าเหยียบที่เดียวอยู่อ่ะมันจบอะครับ แม่อะไรเป็นอะไรที่ดวงมากนะไอ้เหี้ยซานท้องเนี่ยเวลาเหยียบที่เดียวแล้ววงอยู่เนี่ยปินสัตว์อะ
ไม่แล้วมันเดาง่ายว่ามันจบไหน
เออ
<coughs> เหลือสี่สิบสี่คนแล้วเพื่อนเหลือทั้งหมดอีกเอ้ยเหลือสี่สิบสองเหลืออีกสี่พันสองร้อยบิต
โวยเอ้ย เหลือแค่สี่พันสองยังเหรอโหใช่ว่าจะได้ง่ายๆไอ้สัตว์เอ้ย
เออ ง่ายถ้ามึงกับกูวิ่งคู่อะ
assist assist นับไหม assist นับไหมครับ
นับดิ
<laughs> assist นับด้วยไหม
นับดินับดิ
เฮ้ยเอ้าไปกันถึงนู่นแล้วเหรอ
ตรงเนี้ยพี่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 มาไอ้นี่วงกักวงกักวงเอาแชมป์เขาเรียกว่าการันตีแชมป์ ไปบีกัก
รอวงอ่ะ
ฮึช ของยังแน่นอยู่เลยว่ะเพื่อน ยาข้างๆเนี่ยใช้ไหมยาเนี้ย ยานี้ใช้ไหมบี
รอวงก่อน
อยู่แล้ว
เอา
แทงเลยแล้วกันนี่เฮีย
เอาเลยแล้วกันไอ้เหี้ยอือมีแล้วขาดเพิ่มแม็ก
ที่แท็ดมีน่ะ
อือ ฉีดไปหนึ่งเข็มเมื่อกี้ ไอ้คนละบ้านว่ะเพื่อนเราอยู่บ้านหลัง กูที่เข้ากระแสเลือดเลยว่ะเมื่อกี้ เอามาก่อน
ก็มาดิครับกลับดิครับรอยเฮียอะไรอะครับ
เฮ้ยกลับทำไมเราเก็บ
เป็ดเราไปอยู่ไปอยู่หนึ่งไหมไปอยู่หนึ่งไหมไปอยู่หนึ่งไหม
ไม่ไม่ไม่เราไล่ไปดิได้คิวไป
ไอสัตว์สาระแม่งยิง airdrop ในข้างในใน bootcamp ไอสัตว์ยิง airdrop
เฮ้ย เกินไป
มาสองมาสองเลยมาสองเลย
ถ้าแชมป์พรุ่งนี้จะซื้อผักโขมกินครับ
ไอเชี่ยของจริง
บ้านเราอยู่ยาวบ้านเราอยู่ยาวพี่
เฮ้ยมีคนให้ quest กูเหมือนกันได้เกิดเราแชมป์ครบสี่เอาไปหนึ่งพัน bit ไอ้บี แต่แต่
เออมึงก็กลับมารวมพวกกูไหม
ขอหนัก
ไอ้บีแต่เพื่อมึงอะถ้ามึงสักยี่สิบคิวแชมป์แล้วเราแชมป์จะได้เป็นรวมกันเป็นสามพัน bit ไอ้เหี้ยอย่างเฉียบ
assist ก็นับไหวสัตว์จังหวะเนี้ยกูซ้ำเอง
เออกูยิงมึงซ้ำมาร์กหนึ่งจัดไปครับพี่ปอน
เฮียรอดสีมันเฮียดิ <laughs> คือมันได้อะแต่ก็เหนื่อยหน่อยนิดนึงอะ
นี่พี่ปอนไม่ต้องห่วง
ไปเรียนอะไรนะ
ผมจะไม่ให้ quest พี่น่าเบื่อ มีใครให้ quest คิวไหม
ไปเพิ่ม
สู้ๆครับ
สาระนะ
ไปกับคุณคุณต้อฟัก
แม่งกระโดดมามองเราตรงเนินมาสองเพิ่ม
ฟุกซี่ด้วยนะครับนี่ครับสองเดือนแล้วคุณมากครับ
แม่งกระโดดเมื่อกี้
ทำไมตอนกูเล่นไม่เห็นมี quest เหี้ยอะไรเลยวะ
ไม่น่ไม่มีอ่ะพี่พี่ได้มาไม่มี quest เหรอ
ไม่มีเลยและเป็นแชมป์สามสี่ตาติดเลยเมื่อกี้
มีไงมี quest ของมีมี quest ของไอ้ปื้มอยู่ไงพี่ตาหนึ่งที่เราเล่นอ่ะ
นี่ไง quest นี้
แต่กูไม่เห็นได้อะไรเลยไง
ไม่ quest quest
ใช่เราไม่ได้อะไรเลยโอ้
quest เนี้ย quest เนี้ยเดี๋ยวเขาบอกว่าถ้าเกิดทำสำเร็จอ่ะเดี๋ยวผมแบ่งให้พี่ด้วยสักห้าสิบ
เว้ยเศร้า
bit
โอ้เยอะจัง
อืมผมรัก
รับไม่ไหวหรอก
ผมรักพี่ไงผมเลยให้พี่ห้าสิบ
ในเมืองตายไปหนึ่งใน
bit
ไอเยอะเกินพี่รับไม่ไหวมันเยอะ
เมืองตายไปหนึ่ง
เฮ้ยผมโดนยิงผม
เกินไปอ่ะ
อ่ะงั้นสี่สิบอ่ะงั้นสี่สิบงั้นสี่สิบอ่ะสี่สิบ
โดนยิงจากไหนไม่รู้อ่ะเมืองปะสไนอ่ะ
อ่าสี่สิบโอเคพอได้พอได้
สไนยิงจากไหนอะพี่ผมโดนสไนยิงมาแล้วเดี๋ยวบูทแคมป์ปะวะเสียงแถวนั้นเลยอ่ะ
โอเคโอเค <laughs>
บูแคมป์ก็มีสไนอ่ะแต่มันไม่ได้ยิงมึงนะ
เอ้ยมันยิงยิงเชียร์ศูนย์เชียร์ผมอยู่อ่ะ
อ๋ออันนี้อันนี้ไม่รู้ว่ะ
ไม่รู้อ่ะ
โตฟักซี่ครับพี่อ๋อโอเค
เออผมก็ไม่ไม่ไม่ชัวร์ เนี่ยเนี่ยยิงผมเนี่ยเนี่ยอันนี้อันนี้ผมแน่นอนอันนี้ยิงผมแน่นอน
อันนี้ได้บุกแคมป์อันนี้ได้บุกแคมป์
อ่าโอเค
บีคนมันเหลือเยอะอยู่นะเพื่อนกูว่าหลังเราต้องมีแน่นอน
ต้องมีต้องมีดูอย่างไรแล้วมันต้องวิ่งผ่านบ้านนั่นแหละเป็ด
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวพูดไปก่อนนะ ถ้าสมมติเราได้ที่สองแต่ที่สุดท้ายที่เราเจอคือโปรถือว่าแชมป์นะ
จัดไปพี่
ถ้าโดนโปค่า
ถือว่าแชมป์ไหม
ไม่ก็ก็โปหมดเลยเนี่ยเราเจอแล้วโปหมดเลยเราตายก็บอกเฮ้ยโปไอ้เหี้ยโปโห
โอ้ ยต้องขอรางวัลปลอบใจแล้วแหละ รางวัลชมเชยอย่างเงี้ยรางวัลชมเชยอ่ะ
เออรางวัลความพยายามอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
มีคนมาแย่งเสื้อเหรออะไรน้องไม่มี
ของมันแรงกันบอกว่าอย่างงี้ว่านั่นนะ
เฮ้ย
สุโชค
พี่หมอเขาให้กูคิวละห้าสิบบาทไว้บี
เอ็ดเค
นี่พันห้าเลยนะถ้ากูเก็บหมดอะ เหลือเราเราเหลือไปนี่เลยนะ ไปเลยนะที่เราไปกันเนี่ยโลตุส เอาหาวเลยไม่ตื่นเต้นสักนิด ไอ้บีเราควรรอตรงนี้ป่าวะเพราะว่าหนึ่งคิวมีค่ามากเลยนะเลย
รอดิกูก็ cover หลังมึงอยู่เนี่ยโอ้มึงไกลยังอ่ะเพื่อนมึงว่ามึงจะรอตรงหินกู
ไม่ ไม่ไม่หมายถึงเราควรรออยู่อย่างนี้หรอถ้าเราถ้าเราปล่อยถ้าเราปล่อยให้มันตายทีละตัวเงินเราจะหายไปทีละแดงทีละแดงนะ
ใช่อย่าคนรออย่างเงี้ยแหละ เชื่อกูเหอะก่อนที่จะไม่ได้เหี้ยเลยอ่ะ
<laughs>
แกปลาเหมย
ยืนนิ่งๆดีกว่าไอ้สัตว์ ไม่ได้เหี้ยเลยนี่หนักนะไอ้สัตว์
มึงคิดว่าระดับเรามัน มันจะไม่ได้สักคิวเลยเหรอวะ มึงว่าไง
ได้สักน็อกไอ้เหี้ย
<laughs> ได้แค่น็อกเดียวเหรอ
เออ
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
กูกูห่วงซ้ำไงวิ่งไปน็อกอีกไอ้สัตว์
<laughs>
เริ่มเห็นภาพปะ
เริ่มเห็นภาพแล้ว เดี๋ยวกูยิงหนึ่งตัวเจ็บมึงซ้ำกูยิงมึงยิงหนึ่งตัวมึงยิงมึงยิงตัวไหนนะกูซ้ำ โอเคนะ
เออ
เออเอาเอาแบบทีละสองอะทีละสองอะ เออหนึ่งคิวหนึ่งอาทิตย์อะเออ เซตหนึ่งเราจะได้ทั้งหมดแปดคิวเว้ยเฮ้ยมาแล้วพี่นี่นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง มาแล้วแล้วแล้วไอ้เหี้ยเงินเงิน หลังหินหลังหิน เอ็ดแม่ใครมาทำตังตกไว้แถวนี้วะ
เฮ้ยว่าข่าวนี้ไอสัตว์ ข่าวว่าสองยิงข้างในไปกระโดดอุ้ยไอเชี่ยในบูทแคมป์ไอชิปเปิ้ลมึงดูชื่อมัน
ไอบีเอาไงวะ
กูแย่แปดสี่ศูนย์สองสองสองศูนย์ศูนย์เฮียไม่รู้ ไอเฮีย ชิบหายนะ
ไอบี
เอายาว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 
ว่าไงอ่ะ
เอาไงตังมันตกอยู่หลังก้อนหลัง
พอด้วยนะครับ
ไอ้เหี้ย
พอ
ก้อนหิน
แต่บ้านบ้านเนี้ยโคตรสวยเลย
ด้วยนะครับผมสบายดีเนี่ยขอบคุณมากครับยินดีต้อนรับครับ
แค่บ้านมาสามมาโคตรสวยเลยพี่ยิน
ไม่รู้ไปไหนแล้วนะเพื่อน
เราเราไปยากแล้วปะเพราะเขามาสองมาเพิ่ม
เอาไงดีเหรอ
ไปอย่างงี้ไหมเฮ้ย
มันหายไปแล้วเป็ด
จะเห็นป่าวะ
ไม่รู้
เห็นดีรอเฮียอะไรอ่ะ
มานอนหรือเปล่าเป็ดมานอนขอบวงว่าวะ
มีต้นไม้เยอะนะพี่กินต้นไม้เยอะอยู่นะ
ไม่ได้เพื่อน
มึงอยากเสี่ยงปะล่ะ
พี่กินผมว่าได้ต้นไม้มันเยอะต้นไม้เยอะอยู่พี่กินไป
ถามแค่เนี้ย ถ้ามึงคิดว่ามึงจะเสี่ยงนะเพิ่มกูบอกนะไปแล้วไม่มีได้
ไปเชื่อใจผมเชื่อใจผม
ได้กลับนะ มาไม่คำนี้ถ้ามึงไม่พูดตอนแข่งกูไม่เชื่อ
ไอ้ ไอ้พวกเนี้ยเศษตังหลังตู้เย็นบี
ไม่ได้ เพิ่ม
ว่าไง
ไอ้เพิ่ม
เฮ้ย
ไอ้เพิ่ม
ไปเบาๆดิฟังเสียงอยู่
อะไรนะบี
อ้าวโอเคเป็ดลุยเลยดีกว่ากูว่าเราแค่แต้มคิวเว้ยของเขาเป็นแชมป์ไงเราไม่เกี่ยวกับแชมป์นะเว้ยจริงๆแล้วอะ
เฮ้ย
เฮ้ยของกูก็มี
เฮ้ย
อันนี้ได้บูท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 
แชมป์ของกูมีแชมป์ด้วย แต่กูเราสองไอ้ที่เราเอาไหวอะ
มันหายไงตอนนี้มันไม่อยู่ในสโคปมึงเฉยเลยอะ
ไม่แล้วเดี๋ยวก่อนนะทำไมซะเฮ้ย
กูกูมันวิ่งเข้าไปอย่างนี้ป่ะบ้านเนี้ย
ย่า เกือบตายฮะ
กูวิ่งเข้าไปบ้านมักสี่ป่ะเพื่อน
โอ้ยปื้ม เกือบละ
เป็ดถ้าตรงนี้ขึ้นมาแล้วยิงตูดมึงกูไม่รู้เรื่องเลยนะ
ว่า
ขอบคุณนะนะทุกดาว
ตรงไหน
พักหนึ่งอะ
ยี่สิบดวงคุณครับ
เฮ้ยมันจะขึ้นมายิงตูดกูได้ยังไง
อ้าวไอ้ที่มันจะขึ้นไหนสัตว์
ก็ในประตูกูปิดมันยิงกูไม่ได้
อ๋อเหรอ
เออของกูปิดหมด
ตอนแรกมึงเปิดประตูไอ้เหี้ย
เออเนี่ยกูปิดแล้วเนี่ย
ก็พี่ไม่ใบหลังไว้ให้เพิ่มไอ้ชิดปั๊บ เข้าบ้านเราในบ้านเราเลย
โอเค
ดีปะ
ได้ละได้ละ
อานุก็เจอศึกแล้ววะไอ้เหี้ยคนที่ไม่ต้องการคิวศึกเจอ
กู ไม่
โหยัดมาม
ตรงตรงเราอะ safe เรื่องกลางวงอะแบบ
ระเบิด
เสี่ยง
อ๋อโอ้ย ไม่ครบสี่เลย
กูว่าเขาทำได้แข่งกันอะ
อุ้ย
เรียบร้อย
พี่กีนทำไมพวกมันโหดจังวะ
ไอบีตอนนี้เหลือแต่ quest kill เหลือแค่เราสองคน
ไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะทำไมคอพับกันไม่พักเลยอ่ะไม่ได้สวนเลยเหรอ
มึงมาลองโดนมึงมาลองโดนดู
โอ้
จำไม่ต้องห่วงผมจำชื่อไว้ผมแก้แค้นให้
เออเอาง่ายๆผมจำชื่อมาแล้วมันชื่ออะไรอะไรเอ็กเอ็กคูลูเซียสักอย่างอ่ะ
ไอ้เหี้ย กูว่าแล้วกูรู้สึกมันแปลกเว้ยไอ้เหี้ยมัน aggressive เกิน ไอ้เหี้ยมัน aggressive มากอ่ะ
มันรู้ไหมว่าพี่อยู่บ้านอ่ะ มันรู้อยู่แล้วใช่ไหม
รู้ดิอยู่ดีๆมันก็หันมายิงจากใน boot camp อ่ะยิงกูสองนะเกือบตายเหี้ย
โป
เฮ้ยปืน
มันชาร์จกูเลย
เจ็ดลือ
โป
ก็คือตี้ในบูทแคมป์เหรอพี่
เออออกมาจาก
ใช่เหรอ
boot camp เออตีเนี้ยไอสัตว์ยิงกูสองนัดเกือบตาย
โปโปทางนั้นน่ะ
ปอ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 
โปโป
ไม่แต่มันต้องเห็นก่อนไงกูก็ไม่รู้ว่า
โปฮี
ต้องได้สักห้าร้อยเพื่อปลอบใจแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มันไอ้เหี้ยมัน
โอ้ยบีดูวงเลยดิ
ไอ้เหี้ยมัน
ไอ้เชี่ยเราแม่งโคตรเฉียบเลยว่ะ
เฮ้ย
ไม่มันจะไปบอกมันโปรก็ไม่ได้มันแม่นอยู่ไง
กูว่าเราเฉียบเกิน
ดูดิเราโคตรเฉียบ
สรุปคือโปรหรือแม่น
นี่
คือตอบไม่ได้แต่มัน aggressive มากแค่นี้แหละ
แล้วไอ้ฮูย่าฮูย่า
ไอ้ฮูย่าก็อาจจะเป็นตี้มัน
เจอคนเจอคนเจอคนมากูมากู
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ไอ้เชี่ย
มากูมากูกูขอได้เนี่ยมีโอกาสตายเนี่ย
เออ เอาดิเอาดิหนึ่งคิว
โอ้ใบไม้ ใช่ปลูกต้นไม้เหี้ยแถวนั้นไอ้สัตว์
แบงค์ห้าสิบแบงค์ห้าสิบไอ้เหี้ยมึงจำไว้เลยหนึ่งคิวอะ
โอ้วิ่งลงบ้านมาแล้วว่ามันวิ่งลายใบไม้ปิด
ไม่เป็นไรแล้ว
มีเพื่อนด้วยมีเพื่อนด้วยมีเพื่อนด้วยเพื่อนมันยิงกู
เราก็แค่ ถ้ามันเข้าไปในบ้านอะคือคิดว่าเราอะฝากเงินไว้ในธนาคาร
เฮลโล
เออรอรอกดรอกด
เมื่อไหร่ไปกดอ่ะ
เออมันคมนะมันคมคือมันอาจจะแม่นแหละเงี้ย แต่มันก็สีมากเงี้ย เดินมางัดหน้ากูหักเลยเงี้ย
เล่นปะ อะไรวะนะตายกันแต่ขอบคุณกันไม่พักเลยเฮียกูงงแล้วเนี่ยตีกูเนี่ย
<laughs>
เฮ้ย ตกใจหมดแล้วเนี่ย
อ้าวใช่เหรอ
ตายกันขอบคุณกันไม่พักเลยเมื่อกี้ฮะ
ไอบี เควกอะมันต้องแชมป์แบบครบสี่แต่เนี่ยไม่ครบแล้ว
ก็ใช่ไง
มันอยู่ที่คิวแล้ว
ใช่แต่เราต้องรอก่อนเลยเพื่อนเพื่อความคิวชัวร์ของเราอะ
โอเค จะลืมนะเว้ยหนึ่งคิวหนึ่ง assist ไอบีเราจะได้แบบตัวละสองเว้ยถ้ากับตัวละร้อย มึงคิดเลยมันคือตัวละแบงค์ร้อยอะแบงค์สีแดงอะ แต่ถ้าตรงไหนแบบ
ถ้ากูเก็บถ้ากูเก็บหมดตี้สี่ตัวเลยมันก็อดซ้ำเลยดิ
ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้แบงค์ร้อยมาสี่แบงค์ก็ยังโอเคเดี๋ยวกูพยายามซ้ำเอง
จังหวะอยู่เว้ยจังหวะเข้าข้อ
กูว่าหลังเคลียร์ว่ะเพื่อน
กูก็ว่างั้นแหละเพื่อน
หลังเคลียร์หลังเคลียร์ไปไอ้เหี้ยที่เหลือหาเงิน
แค่วงมาไปไหนไอ้เหี้ย
หาเงินเหนื่อยเว้ย
ไอเป็ดกูว่าบ้านนี้ต้องออกนะมาร์คหนึ่งอะ
อ่า บ้านมังหนึ่งได้บ้านหลังเราอ่ะเพื่อน
ก็ต้องออกเหมือนกัน
ไม่ไอชุดแรกมันไปไหนแล้ววะไอสัตว์ตัวที่กูเห็นอะ เฮ้ยไม่ได้บีเงินไอ้เหี้ยเงิน เงินมันส่ง
เงินทะเลาะกันเงินทะเลาะกัน
ไม่เงินมันส่งเสียงกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้ง นี่ไง
อุ้ย
เฮ้ย
ไอ้เราอาสเปรย์
เออ
ไม่มันอาจจะยิงระยะใกล้มากก็ได้เพื่อนอย่าเพิ่งไปคิดเยอะ
จัดเลย เอาหนึ่งไม่ต้องออกแล้วเฮ้ยจุดเราสวยมากเลยเป็ดเดี๋ยวค่อยกลับมาเล่น
เออ เงินมันมันกุ้งกริ้งกุ้งกริ้งเลยว่ะ
เห็นแล้วอาร์ค
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
กำลังวิ่งไปขวา
เออมันกำลังวิ่งไปมันกำลังวิ่งกำลังไปซ้อนช้อนกันอีกอีกกลุ่มนึง เราก็วิ่งไปเอาแม่งเลยปะล่ะ มึงว่าไง
ไปดิขึ้นซ้ายเหรอ
เออ
เฮ้ยขวา กูน่าตายเป็ดต้องช่วย
เออรอแป๊บ โอ้โห
โอ้ มึงไม่ช่วยสักทีอ่ะกูจุกแบบไอ้เหี้ยกูจุกแบบไอ้เหี้ยเสือหลังกูแล้วกัน
โอ้โห เฮ้ย ไอสัตว์ไม่ได้ทักบาทเลยปะเนี่ย ขอเอาหน่อยแล้วกันไอ้บีกูจะเป็นต้องเอาเงินก้อนนี้ มาก่อนหนึ่งร้อยอะครับน้องๆ
เดี๋ยวดิ
อะไรวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยบีกูชุบมึงได้เนี่ย
ไม่ได้เพื่อน
มันไม่ได้เพื่อน
เชื่อกูเออ มึงมาหากูไม่ได้
ทำไมกูจะไปหามึงไม่ได้วะ มึงดูมึงดูเพื่อนมึงว่าคมขนาดไหน
หมดเลยเหรอ
หมดแล้ว
เอ้า assist ก่อนได้ assist หนึ่ง
เอ้าสองร้อยเอ้า
มันตัวละห้าสิบบาทตรงกูอะ
ก็ใช่ไงก็ assist หนึ่งก็กูมี
ก็ห้าสิบบาทเนี่ย
เฮ้ยเนี่ยเขาบอกว่า
ก็กูสามคิวไง
map เดียวกันเลยกรีนที่บูทแคมป์โปเบอร์ริวสามร้อยเมตรเนี่ย
เฮ้ยชุบทันนะเนี่ยบี
ที่มันบ้านเราอะไอ้เปิ้ล
ทันปะ
ทัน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 
สามร้อยบาทนะครับน้องๆ
เขาโดนเบอร์ริวสามร้อยเมตร
อะไรนะ
เขาโดนที่บูทแคมป์เบอร์ริวสามร้อยเมตรที่เรา
ใช่เหรอ
ว่า
เราไปไหนต่อ
ก็
บอกว่า
นี่ไงตายหมดแล้วนะที่พี่กินบอกนะตายไปแล้ว
ไปไป เออไปเคลียร์ซ้ายไงเดี๋ยวไปเคลียร์ซ้ายต่อเพื่อน
ที่ที่พี่กินโดนยิงตายหายไปแล้วนะ
ใช่เหรอ
เออ
ก็เนี่ยเดี๋ยวไป
ชื่อขึ้นตายไปแล้ว
ก็ไปเคลียร์ซ้ายต่อเอาเงินโหเงินร้อง
เออเออกูเข้าใจแต่หมายถึงไงที่พี่กินพูดไงเฮ้ยบ้านมันออกเป็ดไปเร็วบ้านมันออกนี่ไงมันอยู่มาสาม
เงิน เออ ไหน เออไปดิกุ้งกริ้งกุ้งกริ้งมาเลย
เฮ้ยกูต้องปั๊มน้ำทีนึงเดี๋ยวมันจะได้เต็ม
กูปั๊มไอ้แค่กระป๋องแดงว่ะ ต้องรีบวิ่งมาดู กูแวะหินข้างหน้าปั๊มปั๊มปั๊มน้ำกัน
ได้ได้กูขึ้นขวาสูงนะทางนั้นอ่ะ
เออ
พอกูเจอกูกดนอนเลย เอาบ้านหลังขึ้น
นับหนึ่งนับสองนับสามเฮ้ย พี่หมอคุณครับร้อยห้าสิบบาทแต่มันจะไม่จบนะพี่หมอ ไอ้บีกุ้งกริ้ง
บ้านเคลียร์แล้ว
ไปเร็ว
นับหนึ่งนับสองนับสาม
ดันเลยปะดันเลยปะ
กูว่ารอนะเดี๋ยวมันก็วิ่งมานะมันต้องขึ้นเนิน
ไม่ไม่มันเดี๋ยวเผื่อเผื่อมันเข้าบ้านนี้ไงเผื่อมันเข้าบ้านนี้
เห็นเนี่ยเราเห็นทางเข้าหมดเลย
วะ
ไอ้เหี้ยวงเราอยู่ข้างบนได้นะ
โหเฮ้ยเฮ้ยยังไงพี่มาแล้วพี่ข้างหน้ากูหน้ากู
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วกูเลี้ยวขวาหินให้
น็อก
หลังเนินว่ะ
ซ้ำดิ ไอ้เหี้ยมึงต้องซ้ำเพื่อเอาร้อยบาท ถ้าศพละห้าสิบไม่คุ้ม สวย ศพละร้อยศพละร้อยกุ้งกริ้งกุ้งกริ้ง สวยกูซ้ำได้ปะกูซ้ำได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หลังเนินหากู
ได้ว่ะ
ถอยขวาก่อนถอยขวาก่อนไม่ไม่บีระวังเออระวังขึ้นหลังมา
บ้านขึ้นหลังเอาวะเป็ด กลัวบ้านขึ้นหลังนะเนี่ยเพราะบ้านเขาฟรีไง
เออโคตรกลัวเลยพี่ แต่มันก็คือกุ้งกริ้งเราเว้ย
แต่มันก็เออแล้วก็แล้วก็มันก็เป็นเศษแต่กูว่าเขาน่าอยู่หลังหินไว้เป็ดเขาไม่น่ามาขนาดเนี้ย เขาอยู่ตรงนี้ได้ไงเขาอยู่มาร์คหนึ่งได้เล่นช้าได้
เฮ้ยขึ้นมาบีขึ้นมาขึ้นมาตัวหนึ่งแน่ๆหลังหินนี้หลังหินนี้ เจ็บเจ็บ
กูขวาไปเอาให้
เดี๋ยวกูเล่นซ้ายให้นะ
เออกูขวาไปเอาแล้ว
เออกูรอเก็บไอตัวซ้ายที่มึงยิงน็อกอะ เฮ้ยตรงนี้มุมนี้ไม่ได้ ผมมุมนี้ก็ไม่ได้สัตว์ไม่ได้สักมุมเลย บีกูไม่ได้ตามนะกูต้องมารอหลัง
เข้าใจ
ไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกตัวกุ้งกริ้ง
ผ่านสองคนอาจจะได้ไง
เดินกุ้งกริ้งกันมาเลย
เพิ่ม
ใช่ quest ผมครบสี่
เฮ้ยมันอารมณ์มารวยกันได้ของเนี้ย
มาเอออารุมารวยได้บอกเขาว่าโดนโป
เออแชมป์ก็พอแล้ว
เฮ้ยบีมุมนี้ไม่มาแล้วว่ะเพื่อน
แล้วมันวิ่งมุมล่างอะดิ
เออ เฮ้ยมันจะวิ่งยังไงวะเพื่อนไม่เข้าใจว่ะไอ้สัตว์ มันวิ่งซ้ายเหรอวะ
เข้าบ้านไงเออวิ่งซ้ายทะลุโครงบ้านเหรอ
ก็เหลือแค่
เฮ้ยวิ่งมานี่แล้ว เข้ามาแล้วตัวนึงเป็ดมาเป็ดเป็ดมาเคลียร์บนเขาหน่อย
อืม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เป็ดรอก่อนรอขวาออกก่อน
อ่า
รอวงก่อน
โอเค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 ไปเรื่อง
เนี่ยเนี่ยโหให้หินสามหินก้อนเนี่ยหน้าหน้าเนี่ย เขาออกมาแล้วเพื่อนเขาออกมาแล้วหมดแล้วหมดแล้วขวาหมดแล้วไป
โดนสุดก่อนดีกว่าบีสุดกูเนี่ย
อ่าโอเคโอเคตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
มึงดูซ้ายไว้มึงดูซ้ายไว้มึงดูซ้ายไว้
ตามอยู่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 
เออเออดูซ้ายไว้
หลังหินเช็คให้เคลียร์ ไม่เจอไม่เจอเลย
เฮ้ยมันยิงกันเองมันยิงกันเอง เออมันยิงกันเองมันยิงกันเอง ไอ้ที่เราต้องเราต้องลาดนะเว้ยเราไม่ควรปล่อยมันยิงกันเองหมดนะ
เฮ้ย
ขวัญหวยหง
เฮ้ยเฮียหูย่าไอ้สัตว์เอาดิ หวนห้วยหวนห้วย
อยู่ในบ้านในบ้านนี้
เออ
ห้วยหวนห้วย
เจ็บปะ
รถไฟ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 เจ็บเอาเลย
มาได้ขวาเนี่ย
ฝั่งขวาฝั่งขวา
มีดันดันเข้าไปได้ปะ
ไปแล้ว
มันอยู่ซ้ายโอ้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยมันมันเน็ตไปโดนกูวะ มันอยู่ซ้ายนะเว้ยเมื่อกี้ที่กูเห็นอะ รอดละ เราจะซ้ำกู
เจ็บมาก
มันมันปั๊มยากูพอพอชุบเสร็จกูจะพีคยิงก่อนนะ
เออ ไปออกไปแล้วมาเอาเป็ดทำได้
มันคือมันคือมันมันคือมัน
เออคือมันนั่นแหละคือมันนั่นแหละทำได้
อีกตัวนึงอยู่บ้านฝั่งตรงข้าม
อ่ะ ออกไปขวามือเจอเลย เป็ดกูถอยไปเล่นตามต้นไม้เป็ด
เออกูเดี๋ยวกูดูฝั่งตรงข้ามให้กูมีรถบังเกอร์อยู่
เหมือนเหลือสองหนึ่งหนึ่งเลยว่ะเป็ด
เป็นไปได้เพื่อน มึงมึงเก็บหมวกสามมันได้ป่าวะเฮ้ยกูเจอแล้ว ยังอยู่เดิมยังอยู่ที่เดิมยังอยู่ที่เดิมไอ้เหี้ยเนี่ย
เต็มมาสามนะ
เออ
แมงมาหมดเลยอ่ะ
เอายาน้ำก่อน
แล้วสมองมีสามลูก
อะไรเหี้ยยิงเลยสัตว์
สมองใบมันได้ไง
โอเค
เอ็มสี่แม่งมาจริงๆเล่นแล้วมันตอนเนี้ย ก็มาดิเฮียแต่ก็มีจังหวะยิงคุมปืนไม่อยู่งงเหมือนกัน ว่าใช่สองหนึ่งหนึ่งเป็ดถ้าแม่งไม่ทำเฮียเลย
ใช่กูว่าสองหนึ่ง
เพราะเหมือนในตัวอาร์คยังยังเคลียร์ไม่จบ
เออ
จบมาร์กหนึ่งนะ
เออบ้านมันข้ามต้องออกเดี๋ยวกูเอาตบให้ ไอ้ที่น่า
โอเค
คือตอนนี้เรายิงไปมันก็ตายเลยเว้ย ถ้ามันสองหนึ่งหนึ่งอ่ะเออเราก็ยิงไปเลย
ตามมัน เฮ้ยเฮียโอ้โหเกือบไอสัตว์กดกระโดดแล้วหลุดไอ้นี่ต้นไม้
นึกว่าเจอ
เจ็ดเราก็เอาอยู่ คนไทยด้วยซาสึเกะ
แสบตาไว้สัตว์โฟกัสเยอะ
อันนี้เน็ตอะไรอ่ะ
เน็ตมันเน็ตมันมันโดนเน็ตจากบ้านมันของข้ามปะวะเออใช่ใช่มันอยู่คนละหลังบี
เอาเหรอเอาดันดิ
เออเอาเลยเป้าเอาเลยเป้า
ดันแล้วดันแล้ว
อย่าไอสัตว์เงินกู
ตังกู
อย่าตังกูไอสายเจ็บบีสายเจ็บมาก
เฮ้ยสายลูกบอลไอ้แป๊บ
ในบ้านในบ้านขวามือ หน้าต่างขวา ออกสามแม่
โดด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 
หลังกู
มาดิเฮีย
จัดเอ้ยออกไปเจอดี บี เอสกู
ไอ้แชมป์ว่ะเฮ้ยไอ้เควสผ่านเฮ้ย
งงเลยเพื่อน หนึ่งคิวสอง assist เออหนึ่งคิวสอง assist
ว่าพี่ชายนะ
ทำยังไงให้ ping ยี่สิบสามสิบ เน็ตเราต้องแรงครับแล้วก็จริงๆผมก็ ping กันแค่สี่สิบนะใช่ไหมสี่สิบสามสิบ สี่สิบสี่สิบถึงห้าสิบด้วยซ้ำบางที
ไอ้เหี้ยแชมป์บอกสิบแปด
ก็อยู่ที่เน็ตครับอยู่ที่เน็ต